คำถามยอดฮิตกับทะเบียนเกษตรกร สอง ทำการเกษตรในพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ไหม สำหรับคำตอบนี้ขอตอบว่าได้ค่ะ เพราะพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ได้รับการอนุโลมให้เกษตรกรสามารถขึ้นทะเบียนได้เพื่อให้ทราบสถานการณ์การเพาะปลูกของเกษตรกรและประมาณการผลผลิตที่จะออกสู่ตลาด แต่มีเงื่อนไขนะคะ จะต้องมีผู้นำชุมชนเป็นผู้รับรองการเข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ โดยเกษตรกรจะต้องไม่อ้างกรรมสิทธิ์หรือถือครองพื้นที่นั้นๆ อันนี้เป็นหนังสือตัวอย่างของหนังสือรับรองการใช้ที่ดินเพื่อการเกษตรค่ะ แบบนี้ถ้าขึ้นทะเบียนในพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์จะได้เข้าร่วมโครงการภาครัฐหรือมาตรการต่างๆไหม ขอตอบว่าการจะได้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการหรือมาตรการต่างๆของภาครัฐนั้น ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของโครงการนั้นๆค่ะ แล้วกรณีหัวหน้าครัวเรือนเสียชีวิตต้องดำเนินการอย่างไร สำหรับกรณีหัวหน้าครัวเรือนเสียชีวิตแบ่งเป็นสองเคสค่ะ แบบแรกไม่มีสมาชิกในครัวเรือน ต้องให้บุตร ญาติ พี่น้อง หรือผู้นำชุมชนกรอกแบบคำร้องเพื่อขอยกเลิกทะเบียนเกษตรกรค่ะ แบบที่สอง มีสมาชิกในครัวเรือนต้องการทำการเกษตรต่อ แบบนี้ต้องเปลี่ยนแปลงหัวหน้าครัวเรือนโดยให้แจ้งเปลี่ยนหัวหน้าครัวเรือนภายใน หกสิบ วัน หลังจากหัวหน้าครัวเรือนเดิมเสียชีวิตนะคะ หากไม่มาเปลี่ยนแปลงภายในระยะเวลาที่กำหนด จะถือว่าสิ้นสภาพครัวเรือนและเกษตรกรที่ต้องการขึ้นทะเบียนต้องขึ้นทะเบียนใหม่เลยค่ะ หากไม่ได้มาปรับปรุงข้อมูลหลายปีติดต่อกัน จะมีผลอะไรไหม ในกรณีที่ไม่ได้แจ้งปรับปรุงข้อมูลติดต่อกันนานเกิน สาม ปี จะถือว่าสิ้นสุดสภาพการเป็นเกษตรกร และจะถูกยกเลิกทะเบียนเกษตรกรโดยอัตโนมัติค่ะ ถ้าเกษตรกรขึ้นทะเบียนยืนยันข้อมูลครบถ้วนถูกต้องแล้ว แต่ยังไม่เคยรับสมุดทะเบียนเกษตรกร แบบนี้จะสามารถติดต่อรับสมุดทะเบียนเกษตรกรได้ที่ไหนคะ สามารถติดต่อรับสมุดทะเบียนเกษตรกรได้ในกรณีที่ออกเล่มครั้งแรกที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่แจ้งขึ้นทะเบียนค่ะ อืม ช่วยสรุปชัดๆหน่อยได้ไหมว่า Farmbook กับ e-form มีความแตกต่างกันยังไง ขอสรุปให้เห็นเป็นภาพชัดๆแบบนี้นะคะ e-form ใช้สำหรับขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายใหม่ เฉพาะไม้ผลไม้ยืนต้นในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิประเภทนสสี่เท่านั้นค่ะ ไม่สามารถใช้ปรับปรุงข้อมูลสำหรับเกษตรกรรายเดิมได้ ส่วน Farmbook เป็นแอปพลิเคชันสำหรับใช้ปรับปรุงข้อมูลสำหรับเกษตรกรรายเดิม แปลงเดิม ไม่สามารถใช้ขึ้นทะเบียนสำหรับเกษตรกรใหม่ได้ค่ะ สุดท้ายขอสรุปกระบวนการขึ้นทะเบียน แบบสั้นๆให้เข้าใจง่ายดังนี้ค่ะ หนึ่ง เกษตรกรสำรวจข้อมูลของตนเองให้ถูกต้อง จากนั้นแจ้งข้อมูลการเพาะปลูกตามช่องทางต่างๆ ที่สำนักงานเกษตรอำเภอ แอปพลิเคชัน Farmbook หรือระบบ e-form ค่ะ สอง เจ้าหน้าที่จะออกสำรวจแปลงเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล จากนั้นจะบันทึกข้อมูลเข้าระบบ เพื่อพิมพ์ใบรายชื่อให้เกษตรกรตรวจสอบยืนยันความถูกต้องโดยวิธีประชาคมหรือติดประกาศ สาม วัน สาม เกษตรกรมีหน้าที่ยืนยันความถูกต้องของข้อมูล ทั้งนี้หากเกษตรกรไม่มายืนยันข้อมูล จะถือว่าการขึ้นทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ สี่ เมื่อเกษตรกรยืนยันข้อมูลของตนเองแล้ว เจ้าหน้าที่จะนำข้อมูลบันทึกเข้าระบบ กดผ่าน จะถือว่าเกษตรกรรายนั้นขึ้นทะเบียนสมบูรณ์ และสามารถพิมพ์สมุดได้ค่ะ